เด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูก เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเล่มหนึ่ง
ค่ะเด็กๆมาดูหน้านี้นะคะ ธงชาติของ10ประเทศในอาเซียน ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพธงชาติทั้ง10ประเทศในอาเซียนให้ถูกต้อง มีตัวอย่างนะคะลูก นี่ เรายังไม่ต้องโยงนะ เราต้องระบายสีก่อน เราต้องระบายสีก่อนนะคะลูกดูนะ ลูกมาระบายสีพร้อมกับคุณครูก่อน เดี๋ยวลูกจะได้รู้ว่ามันเหมือนกันอันไหนบ้าง นี่อันที่หนึ่งนะคะ ระบายสีนี้ ค่อยๆระบายนะลูกนะ อย่าให้โดนดาวนะคะ ดาวเป็นสีขาวนะลูกนะ ค่อยๆระบายนะลูกนะ เว้นดาวไว้นะคะ ดาวเป็นสีขาวนะ นี่ เดี๋ยวดูนะคะว่าเรามันเหมือนกับรูปอันไหนบ้าง ต่อไปอันนี้ ใครมีสีไม้ก็ใช้สีไม้นะลูกนะ มันเป็นภาพเล็กนะคะ สีไม้จะได้ระบายสวยนะลูกนะ ถ้าเป็นสีเทียนมันก็จะไปโดนตัวอื่นนะลูกนะ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไร ลูกก็ค่อยๆระบายเหมือนคุณครู นี่ตรงนี้คือสีแดงก่อน แล้วก็เว้นช่อง ลูกก็เว้นช่องแบบนี้นะคะ ให้เห็นสีขาวด้วย นี่เห็นไหมคะ เว้นช่องไปเรื่อยๆ ค่อยๆระบายนะลูก ค่อยๆมองช่องนะ นี่แบบนี้นะ ธงนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ค่อยๆระบาย ดาวเป็นสีขาวนะลูกนะ พระจันทร์ก็เป็นสีขาวนะคะ นี่ธงชาติสีนี้แค่นี้นะคะ เสร็จเลย เด็กค่อยๆระบายไปตามคุณครูนะ ระบายสีตามคุณครูไปก่อน อย่าให้โดนดาวนะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไป สีเหลืองนะลูกนะ แล้วก็พื้นตรงนี้เป็นสีขาวนะคะ ลูกไม่ต้องระบายนะ นี่แบบนี้นะคะ ต่อไป ต่อไป อันนี้นะคะธงชาติ ค่อยๆระบายสีตามคุณครูนะลูกนะ ใช้สีตามนี้เลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง เดี๋ยวมีสีขาวเด็กๆก็เว้นไว้นะลูกนะ สีเขียวก็มีแค่ธงชาติประเทศเดียวที่มีสีเขียวแต้ม นอกนั้นส่วนมากก็จะเป็นสีแดง สีน้ำเงินนะคะ แดงน้ำเงินเหลืองแล้วก็ขาว ต่อไป อันนี้มีแค่สีแดงกับสีขาว สีแดงลูกใส่ข้างบน สีขาวลูกก็เว้นไว้เลย นี่เสร็จแล้วค่ะ ต่อไป สีเหลือง นี่ แล้วมีสีดำด้วย มีสีดำด้วยนะลูกนะ เส้นหนึ่งนะคะ นี่แค่นี้ค่ะ ธงชาติเสร็จแล้วนะคะ 10 ประเทศนะลูกนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาโยงเส้นนะคะ มาเริ่มโยงเส้นนะคะ มาดูตัวอย่างก่อนนะลูกนะ อันนี้คือธงชาติประเทศไทยของเรานั่นเอง นี่ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วมันก็จะเหมือนกับรูปธงข้างบน เขาก็โยงไปเลยประเทศไทย เห็นไหมคะ โยงไปตรงนี้จับจุดลากไปตรงฐานของเขา มาดูรูปที่1สีเหลือง สีเขียว สีแดง แล้วก็ดาวเป็นสีขาว นี่เด็กๆมองสิคะ อยู่ตรงไหน นี่คุณครูเจอแล้วอยู่ตรงนี้เป็นธงชาติของประเทศเมียนมาหรือว่าพม่านะคะ ลูกจิ้มตรงนี้นะ ลากไปนะคะ อย่าให้โดนธงอันอื่นนะ นี่ลากไปแบบคุณครู แล้วก็หยุดตรงฐานตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ตรงฐานตรงนี้นะลูกนะ นี่ เสร็จแล้วเหมือนกันแล้วนะคะ ต่อไป รูปที่3ของประเทศมาเลเซีย เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นสีเหลืองแล้วก็เส้นแถบสีแดง ตรงช่องเล็กๆเป็นสีน้ำเงิน นี่ ลูกก็จิ้มแล้วก็ลากไป อย่าให้โดนธงอันอื่น แล้วก็หยุดอยู่ตรงฐาน ต่อไปธงที่4เป็นของประเทศสิงคโปร์ เห็นไหมคะ พระจันทร์กับดาวเป็นสีขาว ข้างบนเป็นสีแดง ข้างล่างก็เป็นสีขาวอยู่ใกล้ๆนี้เองคุณครูเจอแล้วค่ะ ลูกจิ้มตรงจุดแล้วก็ลากไปหาฐานนี่แบบนี้นะคะ
เด็กๆต่อมาธงตรงนี้นะลูกนะ เหมือนตรงไหนข้างบนคะ นี่ตรงนี้นะคะเรามาโยงเลยนะ ลากลงไปเลย แต่เราจะไม่ให้โดนนะลูกนะ จะไม่ให้โดนธงอันอื่นนะคะ นี่แบบนี้เลยนะ ต่อมาข้างล่างเห็นไหมคะ เหมือนตรงไหนข้างบนคะลูก ตรงนี้เด็กโยงเลย โค้งมาลูกทำนี้ นี่ ถึงแล้ว ต่อมา ตรงนี้เหมือนอันไหนข้างบนคะ นี่ข้างบนเลยนะ มาเลยลูกลากมาเลย ค่อยๆลากนะคะ นี่ ต่อมาอันนี้เหมือนอันไหนคะลูก ตรงนี้นะ มาเลยโยงมาเลย นี่แบบนี้ค่ะ ต่อมาตรงนี้เหมือนตรงไหนคะ ตรงนี้ข้างบนนะเราโยงเลยลูก เราจะไม่ให้โดนนะ โดนธงอันอื่นนะลูกนะ นี่แบบนี้เลย ต่อมาตรงนี้ ภาพสุดท้ายเหมือนตรงไหนคะ ตรงนี้นะข้างบนนะ ก็โค้งมาเลยลูก แบบนี้เลยค่ะ